สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มายามมื้อแลงเอาตรงวานะ
<laughs> โอ้ยอีลูกคุกไข่ตำกุ้งสดก็จนสิบ่แล้ว
เป็นหยัง
<laughs> ก็สิมาแกะเนาะมันคำมา
มันใส่เวลาโดนเอากินโลด
แต่มันใส่เวลาโดน ครับมันมืดไว้
มือนี่ เอามือนี่ลุยเลยพี่น้องมา
มาจ้ามากิน แซ่บๆน้ำกัน หัวมันกระทอดเด้ ไอ้ยายน้องซิมก่อน <laughs> มื้อนี้กินไว้รุ่นจักหน่อยตำกุ้งสดพอนะ อืม อืม ขอทา นี่แหละก็จะว่าเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม ซัดกับผัดการหินคือเก่า
โอ้ ตูดใหญ่เลย
อืมกินกันยังพอ อ่ะ
อืม
อืมนั่นละ
อืม
สดน้ำกัน อืม ใส่ไงจัมโบ้
เอาที่จูน
อืม เต็มปากเต็มคำเลย แต่พูดละโต <laughs> จุกเลย
กุ้งใหญ่ๆนี่บ่ บ่คาถนัดหรอกพี่น้องเอ้ย กุ้งฝอยคืออยู่
มีแหละมันแซ่บ อืม สดน้ำพร้อม <coughs> แซ่บป่ะ มันโดนกินแซ่บเลยเนาะ <coughs> อืม ไปสิ อืม
มันกุ้งฝอยตำว่านรส
เหรอ อือหือ พอละ แก้เมื่อยได้ขณะกินของแซ่บๆ <laughs> นี่แหละเผ็ดๆนี่ยังค่อย <coughs> เบรกบ่อยู่ โอ้ เดี๋ยวละ สุดยอดป่ะมือนี่ <laughs> ไอ้แล้วป่ะนึง อืม โอ้ ของมัก ขวดน้ำมา ยี่น้องถือสดน้ำ อ่า สะใจคัก หัวมันมันดีนะพ่อนะ เอาถอดไหม อืม
เผ็ดครับพี่นะ ตาแตกละ แล้วค่อย
อืม อย่างซวงเลยบัดนี้ เนี่ยน้ำตาตกใน
ไอ้เบิ้งยั่วๆสิครับผมมือนี่ ตำกุ้งสดยั่วๆอืม
ยั่วๆป่ะ
กินแซ่บๆซื่อๆบ่มี หยังหรอกครับผมไผก็ตำเป็นดอกตำกุ้งสด ขอให้มีวัตถุดิบสดๆคำว่าตำกุ้งสดก็คือกุ้งต้องสด ทุกอย่างต้องสดเฮ็ดใหม่ๆรสจัดๆเผ็ดเปรี้ยวหวาน
พอดีก็จะคนลงจากรถใหม่ๆ
แม่นครับผม มันก็จะได้อีกรสชาติอีกแบบหนึงเฮ็ดกินเล่นๆม่วนๆไปครับผมอยู่ในครอบครัว เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ให้เบิ่งซำนี้เพราะว่า ตำกุ้งสดไผเฮ็ดก็ได้ครับผมนะเฮ็ดกินจังไดก็ได้อยากคันอยากอะ
จ้ะ
แต่แต่คิดว่าสู่กุ้งฝอยมันเฮาบ่ได้ดอกอืมกุ้งฝอยมันเฮาแห้งคักอืม
<laughs> หายาก
กำวานกำวานโลด
หายาก
อืม เอาละครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ